เกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณต้นแข่งอยู่ต้องรีบวิ่งไปหากรรมการ
สวัสดีค่ะทุกคน
คลิปนี้เรายังอยู่กับงานแข่ง RCDC นี้เราจะมาดูการ
รอบ
battle กันค่ะ กรรมการก็จะอธิบายกติกาการแข่งขัน ไปดูคุณต้นแข่งกัน
คุณต้นนะครับเจอกับคุณบอลนะครับผมพี่ต้นนะครับ KSD คุณบอล Racing Peace นะฮะ
พร้อมครับผม
โอเคครับผมคุณต้นนำมาครับ
โอ้โหรถเขาเนียนจริงครับคุณต้น
นี่ครับ
ตีครับผมยังไงครับ ไปครับไปครับ
เฮ้ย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 โอ้ ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้คุณต้น
ไม่ได้แล้วครับมัน
ชัดมากเลยครับคือถ้าคุณไม่ชนตรงหน้าผมก็อาจจะแค่ล้มนะครับ
ชัดมากเลยตรงนี้
เอาละค่ะ เหมือนมีการชนการสะกิดเกิดขึ้น จริง ๆสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาแข่ง การที่เข้าไปคุยกับกรรมการไม่ใช่การมีเรื่องใดๆนะคะ เป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ
คะ
ถ้าเรายังไม่เข้าใจการตัดสินของกรรมการทุกๆการแข่งขันเลยสามารถเข้าไปสอบถามได้เช่นงานนี้ก็จะมีวิดีโอ
ทุก อย่าง
replay ให้ดูสามารถย้อนดูได้และเคลียร์ได้เลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการนะคะ
สาม ทั้ง
บางงานถ้าเขาไม่มีกล้องเราก็สามารถให้เพื่อนให้พี่ให้น้องถ่ายคลิปวิดีโอเราไว้ได้
คะ
จะได้มีหลักฐานไปแจ้งกรรมการค่ะ
ได้
แล้วก็ต้องทักท้วงตรงนั้นเลยไม่ใช่จบงานแล้วมาทักท้วงทีหลัง
ค่ะ ไม่
เพราะว่ากรรมการได้ตัดสินไปแล้วในคลิปนี้ก็โอเค
อย่าง
พี่ๆก็มาช่วยกันดูค่ะ กรรมการอธิบายชัดเจนคุณต้นยอมรับได้การแบบนี้มือใหม่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ
เหตุ
ไม่ต้องกลัวความเข้าใจความชัดเจนของกรรมการแล้วก็นักแข่งด้วยค่ะ
เพื่อ
จะได้ไม่ต้องมีมาม่าทีหลังล่ะไปแข่งต่อกันเลย
เอา
พร้อม บอลเปิดลายมาถูกต้องครับผม
เปิดไลน์มาครับผม
สะบัดแรกยังไง ฮึบ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
ไอ้บอลแม่งก็เอาอยู่อ่ะ
โอ้ยโคตรโหดเลยโอ้ย ต้น โอ้โห โดนเข้าดอกเมื่อกี้นี่แบบ เบรกแทบไหม้อ่ะ โอ้โห อันนี้คือแบบใส่เต็มที่จริงๆนะ
บอลอยู่
โอ้
ก็โอเคจบไปแล้วค่ะสำหรับการแข่งขันในคลาสนี้
ย
ถ้าเราเล่นให้สนุกมันก็จะสนุกกับเราไปเองค่ะสำหรับใครที่อยากเล่นอยากจัดชุดประกอบก็ทักมาได้เลยนะ
ถ้า